ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์เราออกสู่ตลาดครั้งแรกครับ เมื่อประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สองพันยี่สิบสี่ ถึงประมาณช่วงกลางเดือนสิงหาเนี่ยเรา upcycling ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเก้า ตัน คิดเป็นจำนวนอิฐทั้งหมด สองแสนห้าหมื่นห้าพัน กว่าก้อนครับผม ในการที่เราเป็นผู้นำเสนอสินค้า เราก็ไม่อยากให้คนรู้สึกว่าจะต้องใช้ของฉันสิ เพราะว่าของฉันรักโลก ถ้าไม่ใช้แล้วรู้สึกผิดว่าอ้าวทำไมไม่ใช้ล่ะ เราก็เลยพยายามทำของให้น่าสนใจ มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์เขาอาจจะมารู้ทีหลังก็ได้ว่าของเนี่ยทำมาจาก waste ทั้งบ้านจะใช้วัสดุอื่นก็ได้ ใช้ของเราด้วยก็ได้ ทำให้สถานที่นั้นมันเติมเต็มจินตนาการของดีไซเนอร์ได้ ผมมองอย่างนั้นมากกว่าครับ ผมนรฤทธิ์วิสิตนรพัฒน์ครับ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ LOQA LOQA เป็น Sustainable Building Material ครับ ที่ใช้พวก waste กลุ่มเซรามิก แก้ว เถ้าต่างๆ และดิน มาเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตครับ ผลิตภัณฑ์ของเราอะครับ ก็จะแบ่งออกมาเป็นวัสดุปิดผิว แล้วก็วัสดุที่ใช้ในเป็นเชิงโครงสร้าง จะมีสีที่เป็นค่อนข้างธรรมชาติ มีการไล่เฉดสีที่มีทั้งเข้มและอ่อน ขอเล่าย้อนกลับไปอีกนิดนึงก็คือทำไมเราถึงทำ LOQA ได้ก็คือธุรกิจครอบครัวที่เราทำมาเนี่ย สี่ห้าสิบ ปีมันเป็นพวกอิฐและวัสดุทนไฟครับ ซึ่งเขามีความเข้าใจด้านวัสดุศาสตร์ค่อนข้างดี มีทีมงาน มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีอุปกรณ์ ก็อยู่กับเขามาตั้งแต่เด็ก พวก waste ที่เป็นพวกเซรามิกนะครับ ถ้าสังเกตง่ายๆนะครับ เวลาเราไปต่างประเทศหรือพลิกจานชามด้านหลังมา เราก็จะเห็นว่ามัน made in Thailand ที่เราเห็นเนี่ยมันคือของสำเร็จรูปแล้วที่สามารถพร้อมขายแล้ว แต่มันจะมีอีกกองมหาศาลที่อาจจะยังไม่สามารถขายได้ หรือมีตำหนิ มี defect ต่างๆ ตรงนี้เราก็เลยคิดว่าโอ้โห มันมีตรงนี้มหาศาลเลย เราคิดว่าเราสามารถคืนชีวิตตรงนี้มันขึ้นมาได้ waste มีหลายประเภทหลายกลุ่มที่อาจจะยังมีปัญหาอยู่ พลาสติกก็เป็นปัญหาใหญ่ มีออกมาทุกๆวันเลยในชีวิตประจำวันเรา แต่ว่าก็จะมีหน่วยงานหรือองค์กรที่เขามีความเชี่ยวชาญความถนัด แต่ในกลุ่มที่เป็นพวกเซรามิกเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินเลยด้วยซ้ำว่ามีใครสามารถช่วยดูแลตรงนี้ได้ เราก็เลยคิดว่าเรามีศักยภาพ เรามีทีมงานที่เขาเข้าใจด้านนี้ จึงนำเรื่องของเซรามิกเนี่ยกลับมาใหม่มาเป็นวัสดุของเราครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่มาแล้วครับว่าตัววัสดุของเราอ่ะมันเกิดมาจากอะไร เราก็เริ่มจากพวก waste เซรามิกแปรรูปให้มันเล็กลงเล็กลงเล็กลง แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นพวกแก้ว ขวดเบียร์ ขวดเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็จะมีพวกดิน การที่เราเลือกใช้สีต่างๆครับ มันก็จะได้แรงบันดาลใจจริงๆมาจากทางฝั่งของคุณไมค์ซึ่งเขาจะดูแลในเรื่องของ creativity ซึ่งแรงบันดาลใจของคุณไมค์เนี่ยมันอาจจะสามารถหาได้รอบตัวเลย เราเห็นดอกไม้ เราเห็น วิวทิวทัศน์ เราเห็นภาพ เราเห็นบรรยากาศต่างๆ หรือกลิ่น กลิ่นมันทำให้เรานึกออกว่ามันควรจะเป็นรูปทรงยังไง การใช้พลังงานในการผลิตของเราก็จะต่ำกว่าครับ อันเนื่องมาจากว่าตัวพวกเซรามิกหรือแก้วเนี่ยมาเป็นวัสดุที่ผ่านความร้อนมาแล้ว ฉะนั้นน่ะในการที่เขาผ่านความร้อนมา มันจะใช้พลังงานน้อยกว่าปกติ เหมือนเราคิดสภาพบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะครับ ที่เขาทอดมาแล้วรอบหนึ่ง เราเอามาทอดต่อเรากด สอง นาทีสุกแล้ว ไอความ imperfect ตัวเนี้ยครับ มันก็มาจากตัววัสดุหรือสารตั้งต้นของเราเหมือนกันตรงที่ว่าไอความเป็น waste เนี่ยมันก็มีอะไรที่ไม่สม่ำเสมอหรือมันมีความหลากหลายในตัววัตถุดิบของเขาอยู่แล้ว หรือสีสันที่เข้มอ่อนแตกต่างกัน ซึ่งซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเสน่ห์ของตัววัสดุครับ
วันนี้ผมแอบไปดูใน ไอ จี มาแบบเราได้รางวัลช่วงนี้เยอะ
<laughs> ครับเออก็เขินอยู่เหมือนกันนะ <laughs> คือจริงๆ พวกรางวัลหรือพวก recognition ต่างๆอ่ะเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องขอบคุณทางดีไซเนอร์ ครีเอทีฟ ผู้คนที่ให้ความสนใจ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้ทางเราและทีมรู้สึกภูมิใจ แล้วก็มีกำลังใจในการในการจะสร้างสรรค์ผลงานไปใหม่ๆได้ จริงๆเราไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันเป็นอย่างไร เพราะมันเป็นการที่เราคิดกันภายในทีมเรากันเอง ซึ่ง ไม่รู้หรอกครับ เรารู้สึกว่าแบบเราทำตามโดยสัญชาตญาณเลยก็ว่าได้ และพอมันเริ่มออกตลาดไป เออ มันแปลกใหม่ มันมีการใช้คู่สีต่างๆ รูปทรงต่างๆ อะไรที่มัน ไม่เคยเห็นมาก่อน อย่างที่บอกคือขอบคุณที่ที่ให้โอกาสเราในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ เราก็เลยมีโอกาสที่จะนำตัวผลิตภัณฑ์เราไปเล่าเรื่องที่ในสถานที่ต่างๆ เราจะนับทุกครั้งว่าเราใช้เวสไปเท่าไหร่ และปริมาณที่เราใช้เวสได้ในจำนวนตรงนั้นน่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกว่าแบบจากที่ความสนใจเราแค่งดใช้ถุงพลาสติก เลิกใช้หลอด มันอาจจะเป็นผลกระทบแค่เราเองกับครอบครัวเราเอง แต่ การที่เราสามารถทำให้มันเป็นมุมกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นได้ เราสามารถลดเวสไปได้เป็นร้อยร้อยตันเนี่ย ไอเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของเราที่เราอยากจะทำเพิ่มไปอีกว่าในอนาคตไปเรื่อยๆ เราสามารถจะลดปริมาณขยะหรือคืนชีวิตมันกลับมาได้เท่าไหร่ครับ การที่เรามาเล่าให้ผู้ที่สนใจเหมือนเราฟัง มันอาจจะทำให้เขาเกิดจุดประกายเล็กๆก็ได้ว่าการปรับเปลี่ยนชีวิตเล็กน้อยของเขา มันอาจจะสร้างผลกระทบเชิงบวกที่อาจจะมีปริมาณมหาศาลในอนาคตก็ได้ เหมือนจุดประกายไฟให้เขารู้สึกว่าเขามีไฟที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงคนรอบข้าง แล้วก็เปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นยังไงได้บ้างครับ